สวัสดีครับ คลิปนี้มี พิมพ์เกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้สวยเดิมนะ พระไม่ลงกรุนะครับผม เนื้อจัดครับ แห้งๆเลยนะ นี่ครับ แห้งแต่สองมันนะครับ พิมพ์ก็จะบางขุนพรหมมักจะผิดเพี้ยนนะ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวธรรมชาตินะ นะฮะพระที่จะหลุดมาถ้าเป็นพระแท้ที่จะหลุดมานี่มันจะไม่เป๊ะนะครับ ต้องเพี้ยนตรงนั้นผิดตรงนี้นะ ถึงจะหลุดมานะครับ ถ้าดูง่ายไม่หลุดมาแน่นอนนะครับ เอฟ ซี อันนี้ผมพูดถึงหลักความเป็นจริงเนาะนะครับ พระถ้าดูง่ายๆเนี่ยไม่ค่อยหลุดหรอกครับนะ อันนี้เราก็จะได้พระแท้ อาจจะดูยากหน่อย แต่ได้พระแท้ราคาเบาราคาถูกนะ นะครับ ถ้าดูง่ายจริงเราซื้อไม่ไหวหรอกครับนะ แล้วก็ไม่หลุดมาถึงเรานะ ผมคิดอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ใครคิดยังไงนะครับผม นะครับ พระมันต้องมีผิดมีเพี้ยนตรงนั้นตรงนี้นะ คือเซียนเขาซื้อมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสไตล์ที่เขาจะขายได้นะ บางทีพระแท้แต่มันดูยาก ขาดตรงนั้นตรงนี้นิดหน่อยที่เขาระบุไว้ ที่เขาเล่นหาเป็นหลักของเขานะ เขาก็ไม่ซื้อนะ แต่ไม่ใช่พระเราไม่แท้นะ เขาไม่ซื้อเพราะเขาซื้อไปเขากลัวขายแล้วมีปัญหานะครับ นะฮะ นี่ผมพูดถึงหลักธรรมชาติเนาะ นะฮะ แต่ถ้ามันแท้ร้อยตาแท้ดูง่ายครบทุกจุดนะ ตำหนิครบทุกจุด พระพวกนี้มีตำหนินะ แต่เราไม่รู้ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ผมขายธรรมชาติเลยนะ ขายด้วยความไม่รู้นะ อันนี้ด้วยสัตย์จริงนะครับ ต่อหน้าพระเลยนะ เพราะถ้ารู้นี่ผมรวยแล้วนะ สมเด็จเนี่ย มันมีตำหนิหลายจุดนะครับ ซึ่งถ้าไม่เข้าครบทุกจุด หรือ ไม่เข้าตาม สเต็ปที่เขาวางไว้นะ เขาก็ไม่ซื้อ เพราะเขาขายยากนะครับ แต่นี้พระเราอย่าไปหลงนะ พระเราอาจจะไม่ ไม่ ไม่เก๊นะ พระเราอาจจะแท้ นะครับ แต่มันไม่ตรงตามสเปคที่เขากำหนดไว้นะ นะ เขากำหนดไว้สิบข้ออย่างเงี้ย สิบจุดอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เข้าสักสามจุด เหลือเจ็ดจุดเนี่ย เขาจะมองว่า พระจะมีปัญหาเวลาขายนะครับ และชื่อเสียงเขาอะไรต่างๆเนาะ มันทำให้สมมุติเขาขายดูยากไปสักองค์ เขาขายไปแล้ว เป็นร้อยองค์เนี่ย ลูกค้าคืนเลยนะนะครับ ลูกค้าขาดความมั่นใจเลยนะ ลังแตกนะครับเขาถึงไม่เล่นพระแท้ดูยากเซียนนะ อันนี้พระแท้ดูยากเนี่ย มันจะหลุดมาหาเรานะ แท้เหมือนกันนะแต่ดูยากหลุดมาหาเรา ทีนี้เราซื้อในราคาที่เราซื้อได้ไงราคาที่เราไม่เหนื่อยไม่ลำบาก นะไม่ต้องขายรถขายบ้านไปซื้ออย่างเงี้ยถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยโคตรคุ้มเลยนะ นะได้พระแท้แต่ว่ามันดูยากในสายตาเซียนนะ อาจจะดูยากในสายตาดูง่ายในสายตาเราก็พอเนาะผมคิดอย่างนี้เนาะ เนี่ยองค์เนี้ย ก็มีหลายคนบอกว่าพิมพ์เพี้ยนนู่นนั่นนี่แต่ผมดูธรรมชาติดูเนื้อ ดูเค้าโครงนะผมดูไม่กี่อย่างนะ คือผมไม่ได้เก่งนะ แต่ผมพูดถึงหลักความเป็นจริงนะครับนะ ธรรมชาตินะหนึ่งธรรมชาติสองเค้าโครงพิมพ์ นะ สามคือเนื้อนะ นะ เนื้อจัดแบบนี้ ธรรมชาติความเก่าได้โครงพิมพ์โอเคมีบิดมีงอมีผิดมีเพี้ยนได้นะพระเนื้อผงนะครับมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะมันเป็นไม่ใช่บล็อกคอมพิวเตอร์สมัยนี้นะ นะครับสมัยนี้บล็อกคอมพิวเตอร์นะตัวตัดก็ เป๊ะหมดนะครับ แต่สมัยก่อนอย่าลืมว่าตัดมือกดมือนะครับ ปั้นเนื้อขึ้นมานะ นะปั้นเนื้อขึ้นมา ปั้นเยอะ เนื้อก็เยอะพระก็หนา นะครับ ปั้นน้อยกดลงไปพระก็บางก็มีการบิดมีการงอมีการผิดมีการเพี้ยนได้ แล้วก็บางทีพระกดพิมพ์ไปแล้วยกขึ้นมาพระยังไม่แห้ง นะฮะ หรือส่วนผสมอันนั้น ข้นไป อ่อนไปนะ มันก็แตกต่างแล้วเนาะนะครับผมนะเนื้อเหลวกับเนื้อข้นต่างกันเนาะ ถ้าเนื้อเหลว ยกขึ้นมาจากแม่พิมพ์พระก็ยังเปียกนะ นะเนื้อก็ยังนิ่มอยู่ คราวนี้พอเขาไปผึ่งนะไปผึ่งให้แห้งมันก็จะมีการบิดมีการงอ นะฮะ ธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเนื้อหมาดๆได้ส่วนพอดีนะได้สัดส่วนพอดี พระก็จะคงที่นะจะไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะ นะครับอันนี้พูดถึงธรรมชาติเนาะนะครับผม นี่พระสมเด็จเนี่ยเป็นพระเนื้อผงเนาะนะ มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เชื่อไปเปิดตำราดูนะ ทุกองค์ไม่มีเหมือนกันสักองค์แต่มันมีตำหนิลับอยู่นะครับที่เขาซื้อขายกันนะครับ ที่เขาระบุได้ว่ามันแท้นะครับนะฮะอันนี้เราไม่รู้นะเราไม่รู้นะ ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับ แต่ผมบอกได้เลยเอามาเทียบนี่ คนละองค์หมดเลยนะ พิมพ์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันสักองค์นะนะฮะ ถ้าใครบอกว่าเหมือนนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะนะ มันไม่เหมือนนะมันคล้ายนะมันมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ มีผิดมีเพี้ยนดูด้านหลังนะเนื้อเป็นไตเลยนะนี่ส่วนตัวผมดูแท้นะพระองค์นี้นะครับ นี่ถ้าเศรษฐกิจดีๆองค์นี้ผมไม่ขายนะครับ ผมเก็บเลยนะผมเอาไว้ใช้เลยนะผมว่าพระดูง่ายนะ นะครับ เนี่ย คือไม่ขายเลยเก็บเลยนะถ้าเป็นเศรษฐกิจดีๆสมัยก่อนนะไม่เดือดร้อนไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายเนาะ เงินทองคล่องตัวผมเก็บยาวเลย ทำตลับทองใส่เลยนะ หรือถ้าจะขายก็ขายสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะนะครับผม เนี่ยพระมันไม่ได้หาง่ายนะ นะไม่ได้มีองค์หนึ่งองค์ไม่ได้มีองค์นี้แล้วมีอีกเลยประมาณนี้ที่เหมือนกันมันไม่มีนะธรรมชาติมันสร้างสรรค์นะครับ พระไม่ได้หาง่ายนะครับ ที่จะเหมือนกันที่จะเป็นองค์ที่สององค์ที่สามนะครับ นะ ขายไปแล้วได้มาก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วนะคนละองค์แล้วนะครับ คนละแบบพิมพ์เดียวกันก็คนละแบบแล้วนะเพราะนั้นไม่มีอะไรเป๊ะตายตัวดูเนื้อเป็นไตแล้ว นะพูดไปเยอะอาจจะรำคาญเนาะนะครับผมพูดตามหลักความเป็นจริงนะ นะ มีลูกค้าหลายท่านอาจจะมองว่ามันเพี้ยนมันนู่นนั่นนี่เนี่ยเป็นเหตุผลของท่านเนาะผมเข้าใจนะ มันก็เป็นกลยุทธ์ในการซื้อนะครับ นะ ผมเข้าใจ <coughs> นะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเนาะ <coughs> แต่ผมมองยืนอยู่ในพื้นฐานของ ความเป็นจริงนะความเป็นไปได้นะครับผมผมไม่ได้คนเก่งไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะ แต่ผมเรียนรู้ธรรมชาติของพระที่เราซื้อขายบ่อยๆนะครับ คือเราเดินสนามเราซื้อตรงนู้นตรงนี้มาเราขายเนี่ยมันได้ผ่านมือผ่านตาเยอะเนาะทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติพระสมเด็จเนี่ยมันแตกต่างนะครับมันแตกต่างทุกองค์นะครับ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้าเล่นแบบเรานะให้มองง่ายๆนะถ้ามองว่าชอบซื้อมีกำลังซื้อนะ ซื้อแล้วขายไม่ขายหรือขายได้เท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่มุมของท่านนะครับ ผมเป็นแค่คนเดินหาซื้อพระมาขายมาแบ่งปันนะครับ นะเรียกว่าเป็นสะพานนะครับ นี่อยู่ที่ความสามารถของแต่ละท่านนะนะผมบอกได้เลยผมคัดแล้วนะ เนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อได้ทุกวันนะพระแบบนี้นะครับ เนี่ยผมก็คัดมาแล้วนะ สุดๆของผมแล้วแหละนะนะฮะเกินกำลังผมก็ซื้อไม่ไหวนะ อันนี้ถือว่าซื้อได้นะนะครับซื้อได้แล้วผมก็มาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ นะผมคิดแค่นี้แหละ ก็หนึ่งนะดูเค้าโครงพิมพ์ทรง วันนี้เออคือพิมพ์เกศโบตูมนะเพี้ยนหน่อยตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยมันอนุโลมได้เพราะ เพราะพระเนื้อผงไม่เหมือนสักองค์นะยิ่งบางขุนพรหมนี่บิดเบี้ยวผิดเพี้ยนเยอะนะนะครับ ดูพิมพ์เค้าโครงใช่ละ พิมพ์นี้แน่นอน สองเนื้อเก่าเฮ้ยมีธรรมชาติมีความมันมีความหนึกมีความนุ่ม มีความแกร่งนะฮะแล้วก็ดูความเก่านะสามอย่างผมดูแค่นี้นะ นะฮะอีกอย่างอย่างที่สี่ก็คือมันไม่ได้เจอเป็นองค์ที่สองแล้วเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยผมก็เล่นพระมาหลายสิบปีก็มันก็มีองค์นี้องค์เดียวแหละไม่มีไม่มีเหมือนอีกนะถ้าเหมือนอีกองค์เป๊ะเนี่ยรับอ่านั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสลบนะฮะ โอเคพูดมาเยอะเนาะ องค์นี้ผมเปิด แปดพันห้าร้อย นะ นะครับ จบที่ความชอบนะครับผม เศรษฐกิจดีๆเงินทองหมุนเวียนดีๆพระแบบนี้ซื้อผมไม่ได้นะ แปดพันห้าร้อย นะผมบอกได้เลย ช่วงที่ผมผมทำช่องใหม่ๆเมื่อสองปีที่แล้วปีหกห้านะ ถ้าใครติดตามผมจะรู้นะว่าพระแบบนี้ผมไม่ขายแน่นอนนะครับราคานี้นะ ต้องสตาร์ทด้วย หมื่นห้าพัน นะครับ สตาร์ทด้วย หมื่นห้าพัน นะฮะ ถึง สองสามหมื่นขึ้นไปนะ สี่ห้าหกหมื่นผมก็เคยขายบ่อยเมื่อก่อนนะ นะเมื่อก่อนยอมรับว่าเศรษฐกิจมันดีนะช่วงลุงตู่ยังอยู่นะครับเงินทองมันคล่องตัวนะ นะครับแต่ตอนนี้ก็ตามภาวะเศรษฐกิจเนาะ ผมถึงบอกว่าท่านมีกำลังท่านซื้อไว้ได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีอีกแล้วก็ ถ้ามี วันหน้ามี มี ดี หรือดีกว่านี้หรือดีประมาณนี้เศรษฐกิจดีๆผมก็ซื้อไม่ได้ผมก็ขายไม่ได้เหมือนกัน นะหนึ่งซื้อไม่ได้เพราะเจ้าของเขาก็หวงเขาก็มีกำลังเขาก็เก็บได้นะ เขาผมก็ต้องซื้อเขาแพงนะสองก็คือ ผมซื้อมาผมอาจจะไม่ขายในราคานี้นะครับ ขายตามภาวะเศรษฐกิจนะครับผมเนี่ยหลังเป็นไตเลยไหมฮะ นะครับอ่ะนี่ดึกแล้วนะตอนนี้จะตีสามแล้ว ผมก็เรื่อยๆนะ เดี๋ยวลงคลิปแล้วก็หลับนะใครตื่นมาเห็นก็ นะ ข้อความไลน์มาแล้วกันเนาะ รู้กันนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วพูดไปเยอะแล้วนะครับผม เอฟ ซี ที่ซื้อหาประจำก็จะเข้าใจกันเนาะนะครับผม ขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับผมไม่รับจองนะครับขอคนพร้อมโอนเลยแล้วกันเนาะนะครับ ใครที่คิดว่าซื้อได้ทักมานะครับนะต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะผมลดให้ได้นะครับเท่าที่ผมจะพอให้ได้เนาะ นะครับไม่ได้เป๊ะเหมือนเมื่อก่อนนะนะครับ โอเคทักไลน์มาแล้วกันเนาะนะขอรูปเพิ่มเติมมีรูปสตูชัดๆสวยๆด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม